เด้อค่ะ จ้า มื้อนี้มีเมนูผัดกะเพราหมูจ้ะ ซื้อหมูมาจากตลาดตะกี้นี่ ผัดกะเพราหมูเด้อค่ะ ผัดกะเพราหมูก่อน นี่จ้ะ กะเพราหมู ผักกะเพรานี่กะเก็บมาจากนี่จ้ะ สวนหลังห้อง ปลูกไว้นี่ค่ะ จ้ะ งามขนาด แตกดอก แตกดอกดีดี ปลูกเองกับมือเลยจ้ะ ค่ะ รดน้ำแหน่ เอาปุ๋ยใส่แหน่ เอาปุ๋ยมาจากบ้าน ปุ๋ยมาจากบ้าน แล้วก็ใส่พริกหวาน พริกหยวกหวานพร้อมเด้อค่ะนี่ จักเขาเอิ้นว่าอิหยังดอก แต่แถวบ้านอีสานเขา บ้านนี้เขาเอิ้นว่าพริกหยวกหวานจ้ะ หั่นเนื้อหมูก่อนค่ะ เฮ็ดกินคาบเดียว บ่เฮ็ดกินหลายคาบ คาบเดียวก็พอค่ะ มื้อใหม่ก็ค่อยกินอันใหม่ หั่นหมูก่อนเด้อค่ะ หั่นหมูก่อน มื้อนี้คนอีสานก็อยากกินแนวกินไทยแหน่มื้อนี้ กินแต่ป่นแต่แจ่วแล้ว นอนคิดอยากจะกินผัดกะเพรา เฮ็ดตอนใหญ่ๆ โลดค่ะ เบิ่ง นี่ล่ะ กะ บัดนี้กะสิมาตำเครื่องก่อนนะคะ เครื่องก่อน เมนูถนอมมันบักพริกก็เอาใส่กระปุกไว้จั่งซี้ค่ะ ตำบักพริกก่อนก็เฮ็ดเผ็ดจักหน่อยเด้อค่ะ จ้าแค่นี้แหละ ตำแหลกแน่บ่แหลกแน่ <coughs> จ้าไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวถ้าหากเฮ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ เอาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อค่ะสวัสดีจ้า